เตี๋ยวไว้ในเปีย
นะครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับ บ่าวเฒ่าน้อยพายกยอ จะปามาเที่ยวยกยอนะครับวันนี้ผมได้ลงนะครับ ต้องขออภัย เอฟ ซี ด้วยนะครับเพราะว่าผม ลงหน้าเหมือนเลยนะครับเจ็บหน้าอกนะครับ วันว้ากับไปละสามบอนะครับมาได้ป่าเลยนะครับ นี่ครับกำลังกลางจำเอ็มบอยครับ นี่ครับบรรยากาศรอบหนองครับ ครับรับรองหนองนี่มันนี่ครับ เอาละครับพร้อมยกแล้วครับท่านผู้ชม เอาละครับ ปลาเยอะนะครับ
โอ้คนนี้อยู่เห็นนี่ได้นักตัวใหญ่โถยเนาะ
นะครับปลาเยอะนะครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับ นี่ครับดาราของในลองเราวันในวันนี้นะครับ เอาปลาปีกไปก่อนนะครับ
ปลาตะเพียน
โอ้โหครับหลังนั้นครับ ยกเลยเชนยกเลย ครับยกแล้วครับ มัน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  มาละปลาตะเพียนแล้วนะครับ โอ้สุดยอดครับปลาบ่อนี้ครับ ทีมงานมังกรทองนะครับ ครับยกแล้วนะครับ มาละมาละ ได้แล้วนะครับ ได้แล้วนะจ้า
มันมากมันจะไปอุ้มมันลึกจ้ะ เจ้า
ยกแล้วครับ มาแล้วครับปลาปีครับ นะครับยกแล้วครับ
อ่า
ปลาปีกแล้วครับ
ต้มยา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  บ้านเลยเอาอ่ะแม่บ้านเลย
หวงของแหละ
โอ้โอ้มันกุ้งมาละปียก
โอ้ได้แล้วครับ
โอ้นี่ใส่ตัวใหญ่ละ
นี่ไทยโอ้ปากกายปากกายครับปากกาย
มาละ ครับปากกาย
โอ้ ปากกายมันพลันมันปลาจะปลาจนบอกแก้วดูตัวใหญ่เนี่ย เออ
เออตับไปไงกัน ป่าน้อยปล่อยมันกัน
ปากกายไว้ก่อน
ปลากายก็สองกิโลอ่ะพี่
ครับ
ละใช่ใหญ่ไปใจ โดดโอ้
มันครับบ่อนี้มันครับ โอ้ตัวใหญ่เนาะปลาไก่เนาะ
กิโล
จัมโบ้อยู่
ไปปล่อยไปแตก
นะครับปลาไก่หลวงครับได้แล้วนะครับ อ้าวยกอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม ลุ้นปลาเลย โอ้ได้อยู่
ตัว ตรงนี้ไงเออคือพักตัวเองเนาะ
น้ำลงน้ำมุก
เอายกอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม เอาได้แล้วครับ
ป้า
ปลาเบือกานี่มันเนาะ
กำลังเบิกให้กานั่น
ถ้าสาวสาวยังแม่นนะเนี่ย
โอ้ได้หลายตัว
หลายกิโลอยู่
อ๋อนี่เออละนี่อันนี้อันนี้ปลาอย่างนั้นล่าปลาคังมันก็
ปลาบึกน้อยใหญ่
บึกน้อยเลย ปลาบึกเออ
อ๋อ ขายไม่เจ้ามันปล่อยต่อไม่กัน
ครับได้แล้วครับ
เออ ขนาดอยู่บนฟังเป็นคิปเปอร์อยู่น่ะ
ครับเชนยกครับ
ด้านนึง
อ๋อได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่นะครับ
ปลาอย่างนี้
ปลากายปลากายหลวง
ตัวใหญ่ขนาด
ครับ โอ้ได้ละ เชนไปงูป่ะ โอ้ยได้ละมาละมาละครับมาละครับ ใจกระจาย
ตายแล้วกู โอ้ปักซ้ายก็มีป่านี่ก็มี
เชนเชน เดี๋ยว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 ติดตักป่าใหญ่เอ่ะเน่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 
มามามา
เน่เน่เน่ ตักไหนเลย
แดนเอากำนี่กำ
กำไหน
เอาป่านี่กำ
มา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 
มือกำมันกำได้อะ
เออเออเดี๋ยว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 กำ
อิ่มได้แล้วเนาะ
เอายกอีกแล้วนะครับ ปลาอะไรเอ่ย
ได้หลาย
อ๋อปลานี่ครับ ปลานิลกะ เมื่อกี้ลืมช็อตเด็ดไปนะครับ <coughs> ผมลงไปช่วยเขานะครับ
ถ้าไม่มี ตากล้อง ไม่ได้เลยเนาะ
ครับยกแล้วนะครับท่านผู้ชม มันมันมันปลาใหญ่ปลาหลวง
ตัวใหญ่ขนาดนี้ดู เสียแดงเนี่ย
ปลาตะเพียนครับ ยกแล้วนะครับท่านผู้ชม มันมันเอาละตัวใหญ่ละเขาละใหญ่ก็ เออ ปลานินปลานินห้อย เดี๋ยวมันถึงมานะครับโอ้ตัวใหญ่นะครับท่านผู้ชม นะครับ โอ้ตัวใหญ่ครับวันนี้ครับ อ๋อยกก่อนนะครับ โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วครับมาแล้ว มาละมาละ มาแล้วครับอ้าว มาแล้วครับมาแล้วครับปลาจีนครับปลาจีนจีนหลวงครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ
กำ
มาต้องกลับมาได้ครับปล่อยมันบิ่งก่อน นะครับ มัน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  เดี๋ยวปล่อยมันเล่นสกรรมมัน ครับได้แล้วนะครับ
ยกข่าว
ยกอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม ลุ้นปลาใหญ่กันนะครับ ปลาเลยปลานิล
แต่อัน รถนวลจันทร์เนี่ยมันหันเนาะ
นะครับรอบหนองนะครับ จะได้คลิปหน้าจะบ่าวเฒ่าน้อยพายกยอจะพานำเสนอ บอเด็ดๆนี่นะครับ วันนี้คงมาได้ลงนะครับเพราะว่าบ่าวเฒ่าน้อยพายกยอไม่ค่อยสบายนะครับลงแน่มาได้ครับเจ็บอกนะครับ นี่นะครับ จะได้ก็ขอสมาอภัย เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับที่ไม่ได้ทำคลิปตอนเหนืองให้ดูนะครับ ครับ ไว้โอกาสหน้าคงมีนะครับ วันนี้บ่าวเฒ่าน้อยพายกยอ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ นี่ครับโพนปลาของประวางไม่ดีนะครับ นี่นะครับ ปลาตัวขนาดนี้นะครับ นี่ครับโพนปลาของ ประวางนะครับ นี่ครับบอนี่คือนะครับได้ครับได้หามกันขึ้นคนนะครับ